แล้ววิธีการขอฝนครับกระบวนการในการที่จะขอฝนหลวงจะต้องทำยังไงบ้างครับ
เออการขอฝนในในในปัจจุบันเนี่ยเรามีหลายช่องทางมากนะคะ
ครับ
ครับ
อาจจะขอได้จากเอ่อโดยตรงนะฮะอันนี้พูดทั้งหมดก่อนนะทั้งหมดเนี่ยคือเจ็ดช่องทางนะ
ครับ อืม
ขอโดยตรงจากกรมฝนหลวงและการบินเกษตรนะฮะซึ่งมันก็อาจจะถ้าถ้าขอโดยตรงก็อาจจะยุ่งยากนิดนึงเนาะกว่าจะถ้าถ้าทำเป็นจดหมายหรือเป็นอะไรมันก็เอออาจจะถึงช้านิดนึงแต่ถ้าไปสามารถขอได้ตามศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงประจำภาคทั้งเจ็ดศูนย์นะฮะศูนย์อยู่ที่ไหนบ้างอยู่ที่เชียงใหม่อยู่ที่พิษณุโลกเอ่อที่ภาคกลางอยู่ที่นครสวรรค์ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออยู่ที่ขอนแก่นอยู่ที่บุรีรัมย์นะภาคตะวันออกอยู่ที่ระยองภาคใต้อยู่ที่สุราษฎร์นะคะ
ครับ
ครับ
อันนี้คือติดต่อกับศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงทั้งประจำภาคนะเอ่อแบบที่สามนี่ติดต่อกับอาสาสมัครฝนหลวงในพื้นที่ค่ะปัจจุบันเรามีผู้ที่เรียกว่าผ่านการฝึกอบรมในการประสานงานข้อมูลนะฮะอันนี้เนี่ยอยู่กระจายอยู่ในหลายจังหวัดทั้งเจ็ดศูนย์เช่นเดียวกันมีทั้งระดับตำบลอำเภอแล้วก็จังหวัดนะฮะอันนี้ก็ถ้าถ้าทราบว่า บุคคลเหล่านี้เนี่ยเป็นอาสาสมัครฝนหลวงสามารถแจ้งได้สอบถามได้ว่าเอ๊ะเรามีอยู่ตรงไหนไหมนะอันนี้ก็ประสานเขาได้เขาก็จะโดยประสานตรงกับทางศูนย์ปฏิบัติการที่ทำงานอยู่นะคะเอออีกรูปแบบที่สี่ก็คือติดต่อกับสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดค่ะหรือ
ครับ
หน่วยงานที่อยู่ในกระทรวงเกษตรนะคะเราสามารถที่จะติดต่อได้หมดนะเขาก็จะ
อืม
ส่งผ่านต่อให้เราได้นะคะเพราะว่าถือว่าเป็นหน่วยราชการด้วยกันนะคะต้องต้องเป็นลักษณะของเรียกว่า one stop อะค่ะต้องช่วยกันนะคะรับรับเรื่องส่งต่อให้เลยนะอันนี้ก็หรือแม้แต่ผู้ว่านะเพราะว่าบางครั้งบางคราวเนี่ยเราก็มีหนังสือที่มาตรงจากผู้ว่าเพราะว่าเกษตรกรกลุ่มเกษตรกรนะอาจจะไม่ใช่แค่คนเดียวเนี่ยกลุ่มเกษตรกรเนี่ยทำหนังสือร้องให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยช่วยขอฝนให้หน่อยอันนี้ก็สามารถทำได้ช่องทางเหล่านี้นะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็เช่นเดียวกันนะก็มีบ้างเหมือนกันที่ผ่านทางสสในพื้นที่เข้ามาที่เรานะหรือจะเป็นติดต่อที่ศูนย์รับเรื่องร้องเรียนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะฮะ
ครับ ครับ
นี่ก็โทรหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์นะฮะแต่ว่าถ้าตรงอ่ะติดต่อกับทางกรมเลยก็มีช่องทางทาง Facebook ค่ะ
ครับ
Facebook ของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรนะอันนี้ตรงเลยค่ะนะซึ่งซึ่งการติดต่อเหล่านี้นะคะยังมีเว็บไซต์ของกรมฝนหลวงอีกนะคะ
ครับ
เว็บไซต์ของกรมฝนหลวงก็เช่นเดียวกันสามารถที่จะแจ้งข้อมูลข่าวสารได้ซึ่งเราต้องขอตรวจสอบความถูกต้องในเรื่องของพื้นที่รายละเอียดการขอรับท่านอยู่ที่ไหนยังไงนะข้อมูลเนี่ยจะต้องถูกบันทึกเข้าไปในระบบนะ
ครับ
จากนั้นก็ศูนย์ที่รับผิดชอบในพื้นที่เหล่านั้นเช่นท่านอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะบุรีรัมย์เป็นความรับผิดชอบของหน่วยปฏิบัติการไหนเดี๋ยวเขาจะเป็นคนดูแลวางแผนการช่วยเหลือนะกำหนดเป็นพื้นที่เป้าหมายนะแล้วก็ดูลำดับ
ครับ อืม
เราก็จะดูในเรื่องของลำดับของการร้องขอรับบริการว่าเขาขอมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะมีความแห้งแล้งขนาดไหนโอกาสเรื่องของการบินทำได้ไหมนะมีผลกระทบกับพื้นที่ข้างเคียงหรือเปล่าไม่ใช่ตรงนี้ขออยู่ที่เดียวเป็นไข่แดงรอบๆเขาไม่เอาอะไรอย่างนี้เป็นต้นก็ต้องพิจารณานะคะนี่ก็เป็นเป็นเรื่องของนักวิชาการที่จะเมื่อรับเรื่องแล้วนะคะเป็นกำหนดอยู่ในพื้นที่เป้าหมายการช่วยเหลือแล้วก็จะพิจารณาเพื่อวางแผนการช่วยเหลือต่อไปนะคะนี่ก็เป็นเป็นเรื่องของวิธีการที่จะขอรับบริการค่ะ
ครับขอรับบริการนี่เสียเงินเสียทองไหมครับเนี่ย
<laughs> ไม่ไม่เสียค่ะไม่มีไ
ครับ
ครับ
ม่มีเสียสตางค์เลยค่ะเราทำให้ฟรีค่ะ
อืม
อ่า
แล้วก็หลังจากที่มีการช่วยเหลือไปแล้วเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ก็จะเป็นคนที่จะติดต่อกลับไปสอบถามด้วยนะคะว่าเป็นยังไงบ้างตกฝนตกเป็นยังไงบ้างมีปริมาณที่มันเพียงพอแล้วหรือยังนะคะถ้ามันยังไม่พอสมมติทำให้แล้วช่วยแล้วแต่ว่าอุ้ยยังตกน้อยอยู่ยังขออีกอีกหน่อยได้ไหมอ่ะก็ว่ากันไปก็
อืม
สามารถที่จะเราก็ยังติดตามเรื่องของผลการทำงานอยู่นะถ้าอุ้ยตรงเนี้ยเขาขอนะแต่เขาแต่ฝนมันตกน้อยยังพืชเนี่ยยังต้องการอีกก็เราก็ยังไม่ได้เรียกว่าไม่ไม่ยุติเรื่องนะคะในระบบของเรา เพราะเคสนี้ยังต้องช่วยอยู่นะเพราะว่ายังไม่เพียงพออย่างนี้เป็นต้นนะเราจะดูจนท่านเพียงพอค่ะก็จะมีการ สอบทานกลับด้วยในในกรณีที่มันเอ๊ะตรงนี้แต่ถ้าถ้าเรดาร์มันตรวจพบว่าตรงนี้จุดตกตกเยอะแน่นอนอันนี้โอเคแต่ว่าถ้ามันก้ำกึ่งเนี่ยเราจะสอบถามผู้ขอร้องขออีกครั้งเป็นการเรียกว่าสอบทานนะคะว่าฝนตกจริงไหมเท่าไหร่ค่ะ
ครับ ครับ